บริการ Outsource ที่เป็นพนักงานเข้ามาทำงานให้นะครับเจ้าของกิจการเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปดูแลทุกกระบวนการการผลิตทั้งหมด งานในบางตำแหน่งที่เป็นงานสำคัญสำคัญเราควรจะจ้างพนักงานเองเป็นพนักงานประจำเพื่อจะได้ดูแลสวัสดิการค่าจ้างแล้วก็ดูขวัญกำลังใจของพนักงานกลุ่มนั้นให้เกิดประสิทธิภาพและสร้างผลงานให้กับบริษัทได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของงานบางงานที่เป็นงานลักษณะงาน support งานที่มันไม่ได้เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจหรือของกระบวนการการทำงานเนี่ยอาจจะใช้ outsource เข้ามาทำก็ได้หรือในกระบวนการนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองหรือเจ้าของกิจการเองเนี่ยไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการดูแลกระบวนการนั้นก็อาจจะจ้าง outsource เข้ามาทำงานก็ได้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ถ้าเป็นกระบวนการในเรื่องของการผลิตสินค้ากระบวนการที่เป็นต้นน้ำเช่นเรื่องของการดูแลสูตรการผลิตการผสมวัตถุดิบต่างๆตามสูตรที่เป็นความลับอาจจะอยู่ในกระบวนการที่บริษัทดูแลเองแต่พอเป็นสินค้าสำเร็จรูปออกมาแล้วทำเรื่องของการทำ packing packaging หรืองานพวกคลังสินค้าต่างๆที่พวกนี้สามารถ outsource ออกไปได้หมดเลยธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกระบวนการบางอย่างเข้ามาบริหารจัดการได้โดยที่เจ้าของกิจการเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปดูแลทุกกระบวนการการผลิตทั้งหมดแบ่งเบาภาระในเรื่องของการบริหารจัดการได้การทำธุรกิจนั้นมีความคล่องตัวมีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ